สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนิภารัตน์ ภูมิพัฒนโยธาค่ะ วันนี้จะมาสอนในหน่วยที่ 8 นะคะ เกี่ยวกับการพิมพ์นะคะ แล้วก็การสร้างกราฟเปรียบเทียบสำหรับ Microsoft Excel ค่ะ อันดับแรกค่ะ เข้าไปที่ Microsoft Excel เลยนะคะ เลือกเอกสารใหม่ค่ะ จากนั้นพิมพ์ข้อมูลที่เราต้องการลงไปนะคะ สมมติว่าเราพิมพ์เสร็จแล้วนะคะ ให้เลือกที่ไฟล์ค่ะ จากนั้นเลือกพิมพ์ ก็จะขึ้นเป็นหน้ากระดาษแบบนี้ให้เราเห็นเต็มๆนะคะ ว่าถ้าพิมพ์ออกมาจะเป็นแบบไหน จากนั้นก็กดพิมพ์ค่ะ ก็จะส่งไปยังเครื่องพิมพ์และพิมพ์ออกมาให้เรานะคะ จากนั้นนะคะ จะมาสอนเรื่องการทำกราฟเปรียบเทียบค่ะ ให้ครอบดำทั้งหมดนะคะ จากนั้นก็เลือกที่กราฟตรงนี้นะคะ ให้เลือกว่าจะเอาแบบไหน สมมติว่าเอาแบบนี้เนาะ สามารถเคลื่อนได้ปกตินะคะ แล้วจากนั้นก็เลือกเป็นออกแบบนะคะ ว่าเราจะเอากราฟเป็นแบบไหน สามารถเลือกเป็นสีได้ค่ะ เปลี่ยนได้หมดนะคะ สมมติว่าเอาเป็นสีนี้ค่ะ แล้วก็ตรงที่รูปแบบค่ะก็จะเป็นกำหนดเหมือนกับว่าตัวหนังสือทั้งหมดหรือว่าจะเลือกเป็นอะไรก็ได้ค่ะ ก็เลือกเป็นสีข้างหลังเลือกเป็นอะไรก็ได้นะคะเรียบร้อยค่ะ ก็จบการสอนเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ